ใน้ำุนเอามให้ครับเก่ยทด่เน้ำซุนดีเจเลยวมความเ่ือนซ่เ่ลยแบบนี่หาซเอียวอีกลยแต่ว่ามันห่าซิมี่เยียวกับซผมยังมัดเยียวๆ์เียลมาใหม่เลยเสียงต่ำเสียงน่ ิ่งเดือยิ่งเดมครับมังแลกันละเอาเงินนึงเดือเอตามปยนแปดพันอเก้าพันเอดชมยังสีมากก็ได้เยวาก่อนเย้โอโหยสีหกจ๊เจ้หกเห็นขอยแบบนี้โอ้กินไปได้แนาะโอ้สีเมาเดียได้แล้วยสีนะหมาส่วนลวมมาอยางไหนบ่ืออะบ่ถืแล้วจะวางยวน มาซียาเจ้ียาเองสิ่เ้มาจองย่ยิงแดงลยยิงแดงนาะเป็นสามก็ได้ประมาณเจียบอะไรได้ไเป็นทรงโอ้ก็ยาะเหงกับวันนี้ถวยแตกดิเปลี่ยนดูคือสาม ไอ้หาวก์แสดงหาพันครับหาพันเอามาอยู่หาสิเออเนี่ยไปจิกักเลยอ่ะหกสามหาสี่หกสามกเก้าสี่เต้มาใส่หาไปเลยครับหกสามไม่หากระซิบกระเย่าเลยมึงเอาเอาไปป่ครับ เต็งหานี่สอง0มืนกว่ามักที่กันหาสี่หาสามสามสี่เจเมืหนึ่งมีสี่ต่ำเปิดสี่ต่ำครับเอาไปหกสามเอาครับหกสามหที่แรกอันนี้ครับเอาเป็นหาหกสามหกาสามหที่แรกใคเอาหกสามเจ้าไหรหาพันครับหาพันนี่ก็หาพันอันนี้ก็หาพันอันนี้ พวกหาสามสิเนาะพกาสอีโต้กาสก็พวกหาพ0กหาหาพันไม่อยู่สามสหาปเปิดไเับปิมากมิเตอหกหกสองเป็นไรแล้วครับหาสามหเดี๋ยวหกาสามื่อหนึ่งเรอนโอเคภใจตัวนี้นับเลยครับจเจาีเคือของผมทั้งนั้นพวกขาพ0กหาหาพันโอเคดูเดี๋ยวบาตที่สีห้ใจ ตัวนี้เจ๊ใจครับตัวต็งกับก้งหาซีคอยได้นึสองหมืกนเจ้าอไปเลยสองมสองมกัเดี๋ยวค่อยซ่อมใหอีกมื่นหาเจ๊บรราป่งกัน้เลยสามมื่นหาสามมื่หา่ครับเดี๋ยวคอยซอมอีกม่เพราะว่าคเสียทุน หาพันยังสามมันวกหาสามม0นหนึ่งหรอกหกพันสามมันหนึ่งครับตรงนี้สามมันมนเป็นสามมันหาสรุปแล้วค่อยเสียสามมันนฮะว่าเป็นสามมันหาหรอกจาจะต้องหาพันจะด้สามมันร่วมทุนอ๋อสามมันสามมันรวมทุนแล้วก็หกสามอีกมันหนึ่งก็เลยเป็นหามนหามันค่อยกักสองมันตีออกสองมันก็เลยสามมนได้แค่สามมัน รดทุ่งนั่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเกาสิบเ็ดสิองามสิบเ็ดแปดก็่สิบเจ็ดปดสองสามไลดนไดเม็นแฟนเน่บเไปห่านน้องซสิโนไดกูเทียบได้ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวอูรถมีปืนโหดีโหดีนี่โอเครอเนี่เต็มสอง สวมาเตียงหกว้ก่อนเเดี๋ยวมันเปลี่ยนใจตั้งสองหกสามห่ตัเนอะนะครับกหาขาหกอีกเดี๋ยวนะสามหไปเจ๊ฟังก้าพงหาไปเต็งห่เออันนั้นยู่ตัสกับตามเอียว ตามสองามเยตนี้เต็งตามเต็งตามตามสองตามเยวเต็งตามขครยัอืมดำมา่เดีนะเปลี่นเลยฮะตามสงตัวอจะเต็งหาเอเต็งหาตัวเดียวตัวนี้ก้ากหาเจเพิ่มโอ้โหมักา1ม0นหนึ่ก็บหาสองยให้พ้อยตัวนี้ผมได้คนละมินหาได้คนละมนหาอครับ หามาเนาะอามาหาสองเอียเ่ยมาหาหาเอีย,เยเงเฉยเจ๋้ยอดีเด็ยโอสย้สั่นเอิงกเอิงฮกแน่ๆนี่เนาะ คะแนนอะไรครับ60แกะเกาิบ60 6เยี่ยวลองมึงด้วการออก64เยี่ยวคาบออก60เออีเอยอ้อ๋ครับเต็งๆเลยเต็งหุเลยเออเอาเปิดตัวนี้มากครับเาัดเอาหกสูงเลยครับหาพัน เป็นไรละเจ๊ครับสีหาหกกินไปหกสามกสามกินโอ้ั่ใ่าก็ไปใช้หกสูงกันอันนี้ของเฮียเป็นเจ้าบ่ายครับกันเนี้ยอกไปหมื่นเฮียมันนั่งไปติหกสงมมื่น้่สามมื่อนะ็เองนสามหมื่นได้สามหมื่านได้สามหเนาะของผมนะครับอันนี้ได้หมื่นแปดหมืนแปดอ่ะ ตัวน,นี้เมื่อนหากเลยสองหมื <23. S 2> ่นสามสามหมื 30, ่นเนาะได้สามหมื่นลงพื้นโอเคอ่อ 33, ะสามหมื่นสามครับ ิบ้ามื่นสี่หสบเ็ดสบสามมืมัสามอเขย้อให้บ้างสิแม่แม่เนี่น่ารักดดี่คลั่งไรอ่ะอาวเปี่ยนเปลี่ยนไฟอีกคือหันแท้ มากกลายตานี่ยเต่งเน้นๆเลยคัดเนื้อไปตัางซีไปเรเนี่ยครับอะไรอ่ะเต่งขัดซื้อๆเนาะอเดียดอ่ะย่ออันนี้เรพันยอ่ะอันนี้เต่งจำเต่งจำอะไรเนี่ยหาพันาพัาสอง ก็หาซเนาะหาซี้มขันมันมบ้าหาหาเอียวมันคือสิเปหาหาสองเอียวเลยเนี่ยเต็มต่งตัวนั้นตัวนั้นตีลงต่มหมดนครับเจ้าหนนครับผมหาบ่หาสองนะกักหาสองหาีบ่มีผลย่ากระปาหาเบิดมาเบิ้งเน้ะ ่าไรตัวนี้มันนะครับมันรากาอะไรเ็ดเก้าสิบอันนี้นะสองหมื่นสองหมื่นเอาสิบเด็ดมากินกันเด็ดสามหมื่นนีองหมืนห้สองหมื่นเออเฮ้ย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 สามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น mình phải hiệu mưu con tinh thần mặc hạ thần dầu xe salmon salmon. Nobody sắp không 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 000 สามหมืนครับโอเคอ่ะ,อะเ,เอาเยอะเลยครับเจเอาเยอะขึ้น,นั่นเนาะบอดดีเราตัวนึงเ่ะเออยังสันได้ไหมบอดกับใบแบบ๊ะแบ๊ะ hmm. อ๋อละบอดเดือดตัวเก้าอีก่เลยไปทงางซำหมอครับ ทางไหนนออามันนี่ยมักขากับสอตกวกลาองหาสี่ตีต้องหกสี่กส,ส,สกัสีแม่เยฟังตัวนั้นนะโซวน่ะอยู่ตัวเต็งนะอ่ะม,มักขกากสองเนอ

เอา<อ>นี่ยออมสองมื่นหาสีพิมนห่หอยห่สอมสี่หาเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสองสามสี่มาเจ็ดแปดยี่สิบเจ็ดสองสามสี่หปยสองมื่นหาหมหาครับอืมหมักหากับ2องมาหกสองหกสองสสดีน่ะครับเจ้ Ừ, mặc dù ừ, này. Ừ. Ừ. Ừ, này Tính, này à. <laughs> à. tính à, hốc tâm mơ đi tinh thần nha tinh này tiền 6 này nha tinh thần hoặc thần hoặc xì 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 thần hoặc yêu nhau si thần bụi tinh thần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  อ,นนอันนี้ยูซีหาหกหาใบอันนี้หกสูงมันนั่นครับหกสูงไอหกสูงนะเออบังมากแหะซีหาหกเต็มเครื่องเป็นแหล่ะรอยเป็นยังไงคอยเต็มเครื่องเต็มเต็มเครื่องมาเลยจับพวกตามช่องมือเรียบเครื่องเรียบเครื่องแมนปะแมนครับแม่นหลังนับช่องกันเต็มเต็ม ตัวนี้เยวตำเดียวตำเมือหนึ่งเป็นสองเมือสามเมื่อด้วยกตำสามนื่อตัวนี้ตัวนี้ซีตำครับซีตำหาพันหาพันหาซาโอเครู้เรื่องเต็มๆคอยบัตรเนี่ยกบกตัเดี๋ยวกาบกตำให้เอาตสี่ือสองก็ซื้อสีมือดํมทุนสองมือเหียบก็ซือวมทุนสอง0มือนี่ยักสองเมือก็ได้สอง0มื่อโอ้

หนึ่สองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบเอ็ดจดสองามสี่ห้าดหกเดดยี่สิบอาโคบ3ามหมื่นสีตมสี่ห้ายี่สิบสองหมื่นสองสามสี่ห้าหกเแปดเนองา่มต้นะครับอืมกสิบสองมื่นห้าสีเออแม่นอ่ะห้าสี่สามสองสา่้าเป็นม่นห่สองสาวยเย่ว่าอยู่เก้าสิบเจ็ดสองสอยิ่งแรงครับเจ <Kell ey> หน่งหสปเก้ยี่ปครับคุครบแล้วเนาะครับ <farming> คุโอ้ถือเตรียต ah ็มเลยซีสามเดียวหาซองใยญ่เ่น โมโหตัวสีเลยเดิมตามมาสีตัวหนึ่งมาเต็งสีเต็งสีเอาไปกักสีตังครับ เดี๋ยวอะชงอืมเรากีดีได้ห้าสามยีสบองเรียบ้อยค่อยไม่มีเยอะเดี๋ยวเต็มตรับร้อยเต็มตเยครักเดี๋ยวประ่คนียครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดอืมนี่ไปรวมกันสิบเ นี่ไปร่วมกันเจ้าไปกักบ่มับบนบอกากากซีตาบ่มันบอกซีตานี่ผมกินมาคืนเนี่ยนี่มันเต็งตามาเดียเต็งเหมือนเก่าดอกแรงมันนังดอกซองเก่าพันเป็นเหมือนเก่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียม,มาเต็งเต็งซีมาครับเดี๋ยวผมไปก,กักซีตามอืมช่ำหนังตัวคอยเอาต็งตาม่อยเอาต็งตาตงตมาเต็งซีแม่นครับเจ้าก็เลยไหลาจากเต็งซีมากักซีตาครับเจ้าบ่ได้ไหลเต็งตามนี้เจ้าเอาเตทุนเจ้าเนี่ยคอยเสียเต็งทุนเนี่ยแม่นครับเหมือนเมือนเก่า เออเจ้าสิมารวมยังได้บ่เลยรวมแม่นว่ครับบ่เลยร้วมเจ้าติงเท่าไรเนี่ยมื่นเก่าย้สิบาข่อยติงซีม kind of ื like ่นหนึ่งในหันในมือเจ้าเท่าไรมื่นเก่าเลยมื่นเก้าเจ้าติงเก้าพันของคอยทุน่อยเองไงแม่นบ่เออเนี่ยฟังขไปติงซีครับผมอ่ามื่นหนึ่งเจ้าติงตำเก้าพันเบที่นี่ข่อยเอา่อยเอาติงตเนี่ยมาติงซีเจ้าก็เล่ไรติงซีนะมักักซี้ำซ้ำนานรู้ง Mẹ mò Cháu có để tình tâm ở đấy Cầu hành học Cũng tôi nhỉ Đấy chắc cầu hành Cầu hành học Mươn bẹt Mươn này đấy chắc mươn bẹt Xịn tâm Vậy đây màu lôm đấy Cháu tình xịp cao xịp cháu tăng hàng này cháu tính cao hành Chú rụp นึง่งลงเกหดสี่้วเกมห้าสามสองห้าสามสองห้าสามหนึ่งสองสามสี่ลบสิบสามจังย่อยดูพยายามเอาสี่เอีเป็นหนึ่งสองสามสี่ทำเดียวมันนึงสี่เอีครับทำเดียวมันนึงครับสี่เอ แปดพนครับ 2> 1 2 3 4 5สอ,องสามสีเจพันเจ็ครับไอ่ะชมอันตัวนี้หกสี่เอียวครับหกสี่เอียวบ่ครับผมหกสี่เอียวเนาะครับยูสามสห้าอ่ะอ่ะชมยังไหมอาแล้วับเจ็ดก็รักเปิดสองหลอดเลยนั่นแหละ สามสี่ห้เติแต่สามสี่ห้าสามสี่ห้าเราป่งกี่พันเยโซ่มมักสามลายไหมมันเป็นสองมาก็พอดีเนาะมาสิบเอ็ดเจ้เปนขย้อไปจังนะเจ้ยังกินสวยยัแตกซี่ก็อย่งอยู่โอ้ขยัอกินเลยเนาะหมักสามลายไปยุตสามสามหมด ขยยาลบหนาหรหลังให้เจ็บเป็นขยาว,ว่าตายกับทีเลยหาสาีนะตายหมดน,น,นแล้วกันเต็งคสี่สาม สามครับส yeah, ี 3, 4, ่สามเอามาสี่หกครับเดี๋ยวยังข้ามไปตังในเจดนอตัวที่มีหกอ่ะหกสามหกสี่หกสูงเอามัดตัวเงี้ยสามสี่หาตัวติงหกับกับพวหายอยู่ติงหาเลยเพื่อติงหาเห็นแลครับเจดหกสูงเท่าไรเสีเต็หกสูงหกสูงเท่าไร่ หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจดเ้าสิบิงห้าัเจ้าเบิ่งห้แน่เรอย่าง่าฮาหกนะครับครับผมอาาวิเจ้าเปลี่ยนภาพยังอาใมาเติงหกอะไรหกสองตวโาเม้นอันนี้ยังเงติงหกครับอันนี้หกสูงหะเม่อนะหกต่อาเทากันเว้ดเนี่ย๋อครับผมของอผมม่สองิสี่อน่ะสี่มื่อองครับมันมันตามที่ริงต้น ก็พื้ไปมันเังสิบหกเอาสองหมื่นอันนี้เป็นน้ำมาเต็มหาสองหมื่นสองหมื่นจ่ายหกหกินไปจ่ายหกหกินไปหกนกินไปเจ้าจ้าติหาหมเมหาว่าไปมื่อนึอันนี้จ่ายสองหมมื่หนึ่งเสหามาติหาไ อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้ติงติงหกหนึ่งสองสาม่ห้าเจ็ดแปดเกอันนี้ติงหกนกากงหาเนาะรับคุกากงหาสองในอีกห้าพันหนึ่งสองสามห้ปายกากงหกดงสงสองสามสี่สามพันเจ็ดแปดเก้าสบเจ็ด้าสิบเจ็ดสงามกาสิบเองสามสี่ปเก้าสบามส เป็นไรครับเจ้พายาเจ้ครับผมมาทานได้รอบเนี่ยผลนอกลูกค้าเนี่ยลูกค้าโทรมาหน่วยหน่วยทับก่อนวะอ๋อเห้เจ้คุยกันโอ้โออปัดเฉียวเสียงเสียงนี่ยก็ไหลแห้งกับ xong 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 cho xong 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 hà hà xong xong không, hà, xong xong hà xong xong hà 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 xong สิบอ่ะโอเคถำมีโอเคโอเคอันนาพี่มาครับเอามากัสาตโอ๊ยนสามสีสสตวอ่างไ่สี่สามอสี่สามมือนนงครับเจ้ตาตเตเลยครับอยี่สิตพี่เลยเตงสามกับกักสามตั้ไปยี่ตาเลยอืมเจ้าตงสเจ้าตงสี่นี่ตันียของของอันนี้แหะ เตงสเมื่อกี้ผมมาการสามตำเลยก่เตะมาใส่สามตำขึ้นเมื่อไ่อยติงสามจะไปกักสี่สามย่นงครับคอยมากักสา,ามตำเจ้าเตะลงตำอย่างครับแล้วก็เนียเอาเต็งสีลงไปเมือนนะเติงตำคอยไปเต็งตำตอนหาพันครับสามไปเปิดนี่แหลมมาก่อนนะครับ โอ้นนอนเกิดนาอ้ยอะไรนะโอ้หาสามชองกับบลงค่ะว่าวด้รอเนี่ต้นหาสามชองกรลงเอหาสองวกนาเกแน่นอนแต่ไปคุยโทรศัพท์อยู่นอกไปกดดีหมดกดดีหมดกหองกหมดอยู่นอกำไปทางไหนเลยเกียร้อเกียรเป็นช่องนี้